คนรอไม่รวย คนรวยไม่รอ คนทำไม่ถาม คนถามไม่ทำนะคะ ดูค่ะ อันนี้นะคะ ยอดจากการที่พิงขายนะคะ สามพัน บาทเข้าวันนี้วันที่สามเดือนสิบ นี่แฮปปี้ฟูตี้นะคะ พิงขายทุเรียนได้หนึ่งลูกนะคะ วันที่สามเดือนสิบ พิงขายนะคะ แฮปปี้ฟูตี้ พิงขายแอปเปิลได้หนึ่งลูก และนี่ค่ะนะคะ วันที่สามเหมือนกัน พิงขายแฮปปี้ฟูตี้เห็นไหม พิงขายแอปเปิลได้อีกหนึ่งลูกนะคะ และนี่ค่ะนะคะ วันที่สามเดือนสิบ พิงขายนะคะ กล้วยได้อีกหนึ่งลูก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท วันที่สามเดือนสิบ พิงมีรายได้เท่าไหร่นะคะ พิงมีรายได้เท่าไหร่ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน พิงมีรายได้ เก้าพัน พิงถอนนะคะ สองพันหกร้อย และพิงก็กำลังจะถอนอีก แปดพันสองร้อย พิงรอดไหม พิงรอดไหมทุกคนนะคะ เป็นอะไรที่แบบขอบคุณตัวเองมากๆที่วันนั้นตัดสินใจลงทุน สามร้อย บาท และทำให้พิงมีรายได้แบบนี้ในวันนี้ ขอบคุณสวนกล้วยดิจิตอลนี่นะคะ ของพิงจริงๆ บอสพิงนะคะ ของพิงจริงๆ พิงนะคะ มีรายได้กับสวนแฮปปี้ฟูตี้ สวนผลไม้ออนไลน์ ใครกลัวไม่ต้องทำก็ได้ เงิน สามร้อย บาทคุณเก็บเอาไว้นะคะ คุณเอาไปซื้ออะไรกินก็แล้วแต่ สามร้อย บาทนะคะ ใครไม่กล้าไม่ต้องมาทำ พิงบอกไว้เลยนะ ใครไม่อยากรวยไม่ต้องมาทำ ใครกลัวใครคิดว่ามันเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่หลายๆคนกลัวนะคะ คุณไม่ต้องมาทำสำหรับคนที่กล้านะคะ ลงทุน สามร้อย บาทแล้วตัดสินใจ คุณนะคะ กำเงิน สามร้อย แล้วทักพิงมาได้เลย อันนี้สวนกล้วยดิจิตอล คุณไม่ต้องไปนะคะ สต็อกสินค้าแพ็คสินค้าส่ง คนคลิกกดซื้อจากในแอปแบบนี้เลย แล้วเงินมันก็จะเด้งเข้าคุณแบบนี้ ตึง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  แบบเหมือนที่พิงได้ อันนี้สวนกล้วย อันนี้สวนส้ม อันนี้สวนแอปเปิล อันนี้สวนทุเรียน ขายแล้วทำกำไรแบบนี้ เงินเข้าแบบนี้ ตึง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  ถอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีได้ ใครตัดสินใจกำเงินสามร้อยอยากรวยทักมา คุณไม่ต้องสงสัยว่าคุณจะทำได้ไหม เพราะบนโลกใบนี้มีคนมีคนทำได้ พิงทำได้ คุณก็ต้องทำได้ มันไม่มีอะไรยาก ทุกคนมีหนึ่งสมองสองมือเท่ากัน ใครนะคะ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นตัดสินใจแล้วทักมา